สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำการติดตั้งนะครับ EZkeys นะครับ ฉบับสมบูรณ์นะครับผมวันนี้ผมก็ได้แตกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ เห็นนะครับ อย่าลืมนะก่อนที่จะติดตั้ง EZkeys เราต้องติดตั้ง Ultra ISO ก่อนนะครับ ตัวนี้ไปหาดาวน์โหลดและติด ตั้งได้ฟรีนะจาก โคมเนาะ เมื่อเรา แตกไฟล์ออกมาแล้วมันจะเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มาแทนไฟล์ด้วยได E นะครับ กดแทนไฟล์ไปเลยครับ แล้วก็มาที่ Desktop เพื่อจะหาเนี่ยครับ มาอยู่ที่ได E เรียบร้อย กดดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะ แล้วก็มาที่ Auto Run นะ กด Run เข้าไปเลยนะ นะครับ มันจะถามเราว่าคุณต้องการจะติดตั้งไหม ก็ติดตั้งสิครับ กดไปนะครับ ก็กดออกเลยครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายมากครับ แค่ run run next next เข้าไปแล้วก็จบเลยนะครับ ก็ next นะครับ next นะครับ next นะครับ แล้วก็ next นะครับ next ไปอีกนะครับ next ไปอีก install ไปเลยครับ อันนี้ก็รออย่างเดียวเนาะ อย่าลืมนะครับ Ultra ISO นะครับ ห้ามลืมเด็ดขาด เดี๋ยวผมจะปิด เพลงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงผมแทนเนาะ ปึ๊บ ก็ฟังเพลงผมวนไปนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จเนาะ รออย่างเดียวครับผม เพลงนี้ก็ใช้ FLstudio ทำนะครับ ทุกเพลงเลยของผมไม่มีโปรแกรมอื่นเลยนะครับ
แกะออกหมดเลยไม่เหลือแต่บอร์ด นี่นะครับอันนี้ก็บอร์ดขายนี่แหละ หัว
บอกว่าเป็นห่
ก็เอามาใส่นี่
วงเขาลาบอกเขาสิเป็น
ตัวนี้ก็เป็นสีม่วง
จังใด เมื่อว่ามีเจ้า เขาสิอยู่กินจังใด บอกเคยคิดเล
นี่ครับ ขนาด 4G
ยว่าคนที่ยืนตรง
G พัด
นี้นะ
กับ 16ครับ
ยังเป็นห่วงเจ้า
ของเก่าของเก่า
หลายกว่าเขาคนนั้น ถ้ายังเป็นห่วงเขา ก็ให้เจ้ากลับ ไป
มาใส่
หาเขาคนนั้น
เวลาแกะมันขึ้นมาข้างล่างแบบนี้
ให้เจ้าฮักกัน หลายๆอยากสมน้ำหน้าเจ้าของที่ฮักเขาจนหมดหัวใจแต่ตัวเรานั้นลืมคิดไปเขามีไผอยู่ในหัวใจ
เพราะ ตัวนี้เขาใส่แห้วเปิดไง
ถึงเราสิดูแลได้เขาคนนั้นอยู่ในหัวใจ
เพราะเขาใส่แห้วเปิดประกันเนี่ย เพราะประกันมันยัง
เจ็บปวดหัวใจ
กันมันได้นั่น
อยากให้เจ้าลืมเขาแต่ตัวเขาก็เฮ็ดบ่ได้ย้อนว่าเขาอยู่ในหัวใจเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้
มุนมัน มันถึงมือไปแต่บ่ต้องออกมาก็ได้ แล้วก็ต้องขอออกก็ได้เออเสีย
ได้แต่ทำใจ เจ็บต่อไป
โอเค
ให้เจ้ากลับไปซะ อย่าได้ง้อหันมา ให้เจ้ากลับไปซะเอิ้นขวัญคืนไปนำ
ราคาตอนนี้ 600
ให้เจ้าไปสุขีไปมี
ตัวละ 800
แฮงนำกัน
แถมให้ เลย
อ้ายสิเอิ้นเอาขวัญ
ธรรมดาเด้
มือเจ้านั้นคืนไป
มันซื้อแบบมันมาเอา
ให้เจ้ากลับไปซะ อย่าได้คิดหยัง
บ่ได้ก็มัน
หลายตัวอ้ายคงอยู่ได้แค่เสียใจบ่ถึงตา
เราใส่ มา
ย ถ้าอ้ายอยากจะขอ เจ้าสิรับฟังบ่ ตัวอ้ายแค่สิขอ
เออ เก็บขายเอง
เจ้าอย่ากลับคืนมา
ถ้าเขาส่งนั่นเลยมันก็ไปส่งทั่วไปนี่แหละ คนไปท่องเลยมันก็คุ้มเพราะว่าเสียค่าส่ง เพราะได้กินค่าน้ำมันเลยแต่มันสิแล่นมาหาเราบ่ ประมาณ1,500ละ เท่าไหร่ 500 600ซื้อไปส่ง ไปแต่ดีๆพ่อก็ยาย มันเห็นอ้าย
ถ้าหากเจ้าลำบากใจ
ยาย ที่เราโพสต์อยู่ในกลุ่ม
ก็ไม่ต้องเหนื่อยใจ
ว่าสินค้ามื้อนี้ราคาเท่านี้เท่านี้
ก็แค่พูดออกมา
พวกพลาสติกเขาก็แยกเป็นกล่องหนึ่ง
ว่าเจ้าขาดเขาบ่ได้
เศษมันนี่เพราะมันจะสั่งมันซื้อเบิด
ตัวเองก็เตรียมใจ พร้อมที่จะทำใจ ขอให้เจ้าสุขใจ เจ็บแค่นี้ยังน้อยไป
แงะเลย
ถ้าหากเจ้ายังห่วงใย
แงะได้ก็แงะมันออก ต้องใช้ความพยายาม
ก็คงเดินกลับ ไป ไม่ต้องพูดว่าเสียใจ เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตาย
ใส่
อยากสมน้ำหน้าเจ้าของที่ฮักเขาจนหมดหัวใจ แต่ตัวเรานั้นลืมคิดไป เขามีไผอยู่ในหัวใจ ถึงเราสิดูแลได้ เขาคนนั้นอยู่ในหัวใจ
เอาพลาสติกออกเรียบร้อย
เจ็บปวดหัวใจ
ในการอยู่ข้างล่าง
อยากให้เจ้าลืมเขา แต่ตัวเราก็เฮ็ดบ่ได้ย้อนว่าเขาอยู่ในหัวใจ
สร้างมัน
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ ได้แต่ทำใจ เจ็บต่อไป ให้เจ้ากลับไปซะอย่าได้ง้อหันมา ให้เจ้ากลับไปซะเอิ้นขวัญคืนไปนำ ให้เจ้าไปสุขีไปมีแฮ
เอาลองเบิ่ง
งนำกัน อ้ายสิเอิ้นเอาขวัญมือเจ้านั้นคืนไป ให้เจ้ากลับไปซะอย่าได้คิดหยังหลายตัวอ้ายคงอยู่ได้แค่เสียใจบ่ถึงตายถ้าอ้ายอยากจะขอ เจ้าสิรับฟัง บ่
ยัด
ตัวอ้ายแค่สิขอ
ยัดไปเรื่อยๆครับ
เจ้า อย่ากลับคืนมา
เพราะตรงนี้เขาก็สิใช้มันต่างหากนะครับเราเฮ็ดไว้กล่อง
ให้เจ้ากลับไปซะ อย่าได้ง้อหันมา ให้เจ้ากลับไปซะ
ใส่
เอิ้นขวัญ
กล่องนี้
คืนไปนำ ให้เจ้าไปสุขีไปมีแฮงนำกัน อ้ายสิเอิ้นเอาขวัญมือเจ้านั้นคืนไป ให้เจ้ากลับไปซะ อย่าได้คิดหยังหลายตัวอ้ายคงอยู่ได้แค่เสียใจบ่ถึงตายถ้าอ้ายอยากจะขอ เจ้าสิรับฟัง บ่ ตัวอ้ายแค่สิขอ
เครื่องก็ได้ครับ
เจ้า
เครื่องเน็ตเก่าอยู่แล้ว
อย่ากลับคืนมา
ก็ โอเค แล้วก็หมุนไว้ ของสองข้าง มันก็ย่อแล้วก็สร้างไปอีก เฮ็ดสิลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่กล่องกันนะ FC หลายหลาย
บ่หลายตั่วเอาไปแลกกัน
โอเค
บอกว่าเป็นห่วงเขาลาบอกเขาสิเป็น จั่งใด เมื่อบ่มีเจ้า เขาสิอยู่กินจั่งใด บอกให้คิดเลยว่า คนที่
โอเคครับ มันขึ้นแบบนี้คือสำเร็จแล้วเห็นไหมครับ ผมก็ลืมดูเลย นะครับ กด finish เลยนะครับ นี่คือเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูก่อนนะครับ
ให้เจ้าฮักกัน หลายๆ